สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะ ก็ เดี๋ยวรับฟังกันเนาะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวก็ฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆรวมไปจนถึงวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นศาสตร์วิชาที่ต้องพูดเลยทุกครั้งก็คือเป็นศาสตร์ที่เป็นการผนวดหรือการเอาความรู้จากประสบการณ์ทางด้านหมอดูเนี่ยเอามาคิดค้น ในเรื่องของดวงดาวเนาะบางท่านบอกว่าอู้วิจารณ์มันยากป่ะหนูจะเรียนรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกได้เลยว่า เออมันไม่ได้ยากขนาด การเป็นหมอดูนะคะเพราะว่าหมอดูจะต้องเอาภพเอาดาวเอานู่นเอานี่มาบวกผสมกันเนาะแต่อันนี้แค่ดูว่าตัวเนี้ยเลขอะไรเช่นนี่เลขหนึ่งหนึ่งจะมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยากไหมไม่ยากหรอกนะของอาจารย์สิ <laughs> นะคะลูกศิษย์ชอบพูดอย่างนั้นเนาะนะคะก็จะประมาณนี้ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาเนาะนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ เอ่อเลขเด็ดตาทิพย์นะคะช่วงนี้ก็กำลังฮือฮากันเนาะท่านใดอยากได้ก็เอากับเอาไปได้เลยนะคะปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะเป็นราคาเดิมเนาะก็ตอนนี้ลดราคาให้เพราะมันผ่านมาอ่าสามเดือนละนะคะก็ลดให้เหลือเพียงแค่เพียงเอ่อเหลือเอ๊ะเป็นอะไรเหลือเพียงแค่ สองพัน บาทค่ะนะคะอ่าท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะนะคะงวดนี้ค่ะวันที่สิบหกมีนาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นคือเลขสองกับเลขสามนะคะหวยอาจารย์เน้นนะคะคือสามสองแล้วไม่แล้วก็กันค่ะสามหกท่านที่แบบมีงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็อาจจะเอาเล่มนี้ไปดูเป็นแนวทางได้เพราะว่าคุณอาจจะเอี่ยวกันนะคะเอี่ยวกัน หัวกันนะคะเออเราเรามาเอานี่กันไหมแล้วก็แบ่งปันกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่บางท่านบอกว่าอาจารย์หนูเบี้ยน้อยหนูเข้า วี พี ไม่ไหวนู่นนี่นั่นก็มาเพราะหารเฉลี่ยตกงวดหนึ่งแค่ร้อยกว่าบาทเองอาจารย์ว่าน่าจะไหวนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเหมาทั้งเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเอี่ยวใครคนนู้นคนนี้เข้ามาร่วมกันก็ได้นะคะหนึ่งเล่มเนาะเรามาดูเนี่ยสามหก สามสอง สามสองล่างและสามหก หกสามบนนะคะแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่างของออมสินอ่ะ เนาะอ่ะท่านใดอยากได้ก็ขอเชิญเลยนะคะประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ ก็อ่านอกจากนี้แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี พี ด้วยนะคะวันนี้จัดเต็มจัดเหนียวเลยค่ะเลขเน้นๆเลยสามสองเอ๊ะขอโทษค่ะสามหกหกสามนั่นเองเนาะนะคะอาจารย์ให้เด่นที่เลขสามนะสามสองสองสามก็มีแค่สี่ตัวบนเองค่ะแล้วก็สี่ตัวล่างเนาะท่านก็คงจะโชคดีกันไปนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ราศีไหนจับเงินล้านกำลังมองว่าจะเริ่มอะไรก่อนดี <laughs> นะคะราศีไหนจะจับเงินล้านก็งวดนี้ก็ไปอยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภค่ะ อาจารย์ให้หกสามสามสองเอ้ยสามหกหกสามนะคะ ประมาณนั้นอ่ะเรามาดูในส่วนของเอ่อ ทักษะพารวยค่ะนะจ๊ะอ่ะตำแหน่งของทักษะพารวยค่ะงวดนี้ได้สามหกหกสามบนค่ะ แล้วก็สี่หนึ่งล่างของออมสินค่ะนะสีชมพูออมสินสีน้ำเงินรัฐบาลเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูส่วนของ พ่วงเพชรนำโชคค่ะนะคะพ่วงเพชรนำโชคงวดนี้จัดเต็มค่ะนะคะอาอาจารย์บอกว่าหกอะไรหกสามหกอะไรหกสามนะคะวางงานเลยสองอะไรสองสามสามสองนะคะสามตัวบนค่ะห้าหกสามห้าหกสามสองตัวล่างค่ะสองสามสามสองโอ้โห นี่ตั้งอย่างนี้สักทีหนึ่งนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบรางวัลให้กับน้องพ่วงเพชรเนาะนะคะต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นที่เลขห้าเลขสามเลขเลขสามนะสามอะไรสามหกหกสามนะคะห้าอะไรห้าหกสามห้าหกสามสามตัวเนาะสองตัวละคะสามอะไรสามสองตรงๆอย่างนี้ค่ะนะคะก็แสดงความดีใจด้วยเพราะว่าถูกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนี่นะคะอ่ะขออนุญาตวางละ ต่อไปค่ะอ่าสามสูตรของสามตัวบนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองเนอะสูตรหนึ่งนะคะ อ่าจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะท่านใด มีสูตรก็งัดขึ้นมาดูได้นะคะสูตรหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ล็อกหกอยู่ที่หกสามห้าแต่ถ้าเป็นสูตรสองอาจารย์ให้เด่นห้าไปดูที่ล็อกห้าห้าไว้ออกห้าสามหกแล้วก็ถ้าเรารู้หกมาไปดูล็อกหกก็จะเป็นหกสามห้า นะคะประมาณนั้นเนาะนะก็ขอให้โชคดีกันละกันนะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะ แล้วก็เอ่อเลขดับร่างค่ะเลขดับร่างนะคะงวดนี้ ออกสามสองเรามาสแกนดูกันนะคะตุ๊ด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 ดับของเราอายุ อายุอีกแล้วนะคะงวดนี้ออกอะไรก็คงต้องตามคลิปกันไปเนาะต่อไปค่ะเลขดับบนค่ะนะคะงวดนี้ออกสามหกเอ้ยเมื่อกี้สามสองงวดนี้ออกหกสามค่ะเรามาสแกนดูกันนะคะหกสามตุ๊ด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 นั่นดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่านะคะประมาณนี้เนาะแล้วงวดนี้ออกอะไรตามคลิปไปดูเลยค่ะนะจ๊ะอืมเนาะ ก็เรามาส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะงวดนี้อยู่ที่ราศีพฤษภก็คือสามหกหกสามนั่นเองใครไม่เชื่อตามคลิปไปดูได้เลยนะคะประมาณนั้นส่วนงวดนี้นะคะส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านราศีเมษค่ะนะคะได้ไพ่ของคำว่า Hermit เนาะช่วงนี้คนราศีเมษอาจจะมีเรื่องของ ปลีกวิเวกนิดนึงนะคะอาจจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมหรืออยากอยู่เงียบๆไม่ชอบสุงสิงกับใครนะคะเป็นช่วงของการศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นอาจารย์ก็เลยจัดเลขของสี่หกให้เลยค่ะต่อไปค่ะราศีพฤษภได้ไพ่ของคำว่า Hangman ช่วงนี้คนราศีพฤษภให้ระวังเรื่องสุขภาพอนามัยเรื่องกระโดยโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อนะคะระวังปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆแต่ถามว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไหมอาจารย์แน่ได้ค่ะนะคะแต่มันจะต้องใช้ระยะเวลานะคะกับหมายเลขสามสิบค่ะต่อไปค่ะราศีกรกฎเอ้ย ราศีมิถุนค่ะอาจารย์จับได้ไพ่ของ High Priestess <coughs> พูดไม่กี่คลิปเสียงหายละ <coughs> เดี๋ยวต้องพักเสียงแป๊บนึง High Priestess เขาบอกว่าเจ้าชะตา นะคะเป็นเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์แพรวๆนะคะเป็นที่รักเป็นที่ต้องตาของหลายๆคนเนาะแต่มักจะมีปัญหาประสบเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะประมาณนั้นแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ต้องบอกก่อนว่าคนราศีมิถุนช่วงนี้จะเป็นคนเก่งมีคนที่แบบ ศึกษาความรู้แป๊บเดียวอะค่ะเป็นละเก่งละนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะเสียเรื่องเดียวเป็นคนที่ทะเยอทะยานจะต้องทำสิ่งนั้นให้ถึงที่สุดของความสามารถตัวเองว่างั้นเลยวู้ ว้าวว้าว นะคะกับหมายเลขเก้าหนึ่งค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎนะคะเป็นไพ่ของคำว่า The Fool เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่กล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียกล้าชนนะคะเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคนที่ทำมองไปข้างหน้าไม่มีมองย้อนหลังให้เสียโอกาสนะคะเป็นคนที่มองอ่าอะไร ที่แบบ ต้องทำให้ได้สำเร็จนะ แล้วก็เป็นในช่วงของระยะสั้นๆไม่ใช่มองการไกลที่ไปยาวๆไม่ใช่นะคะทำทำวันนี้ ทำหนึ่งร้อยได้ หนึ่งพัน ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนกล้าเสี่ยงแต่แอบเหงานิดๆนี่นะคะดังนั้นไม่เป็นไรสู้เว้ยนะคะกับหมายเลขสองสี่ค่ะนะคะต่อไปคนราศีสิงค์ค่ะเหมาะกับราศีสิงห์มากเลย Emperor เขาบอกเจ้าชะตาเป็นคนใจร้อนหยิ่งทรนงเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่ดั้งยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนไม่ค่อยไว้วางใจใครว่าอย่างนั้นไปนะคะเป็นคนใจร้อนเป็นคนทะเยอทะยานที่ไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความลับเยอะ <laughs> นะคะ กับหมายเลขสองเก้าค่ะ ขอให้โชคดีในเรื่องการเสี่ยงโชคเนาะ ต่อไปค่ะ คนราศีกันค่ะ เขาบอกว่าจับได้ไพ่เด็กเขาบอกช่วงนี้คนราศีกันระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ หัวเข่า กระดูกกล้ามเนื้อไขข้อว่าไปเนาะ ปัญหาเรื่องการสูญเสียของรักอยู่ๆของที่เราเคยมีเนี่ย เช่นหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังของเสียสูญเสียของรักเนาะ แล้วก็ปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมชอบย้อนกลับมาให้รังควานหัวใจนะคะ แต่ถามว่าสุดท้ายผ่านไม่ผ่านค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพด้วยนะคะมีติดขัดติดปัญหาอะไรก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาจะช่วยเหลือได้กับหมายเลขเจ็ดห้าค่ะ ต่อไปค่ะ คนราศีตุลได้ไพ่ของเขาว่า The Tower ช่วงนี้คนราศีตุลให้ระวังเกี่ยวกับการ ขัดแย้งในปัญหาภายในครอบครัวความรักอาจจะไม่ลงตัวค้าเลิกท้ายาหรือปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานอยู่ๆก็เจอสายฟ้าแลบเปี้ยงปิดกิจการ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนอะหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการถูกริดรอนอำนาจได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะกับหมายเลขสี่เก้าค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกได้ไพ่ของเขาว่า The Sun นะคะเขาบอกช่วงนี้คนราศีพฤศจิกดูมีออร่านี่นะคะมีโอกาสของการรับงานเยอะแยะมากมายแต่ก่อนทำแทบไม่ทันเนาะมีโอกาสของการซื้อรถใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะท่านที่ยังไม่มีบุตรบอกว่าจะมีลูกไหมมีโอกาสมีบุตรด้วยค่ะนะคะขอประสบความสำเร็จกับหมายเลขเจ็ดเก้าค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีธนูได้ไพ่ของเขาว่า Chariot นะคะคนราศีธนูช่วงนี้อาจจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าช่วงของชีพจรรองเท้าอยู่บ้านไม่ติดนะคะไปนู่นไปนี่ได้รับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหลายๆอย่างเข้ามาไปไปมามาไปไปมามาอย่างนั้นเลยนะคะแต่เก่งไหมเก่งโคตรนะคะกับหมายเลขสี่สิบค่ะต่อไปค่ะคนราศี มังกรค่ะนะคะได้ไพ่ของเขาว่าเอ่อ เอ่อ Hiero เอ่อ Hierophant นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมังกรมีชีเอ่อมีเกณฑ์ของการเข้าวัดเข้าวาถือศีลได้ไหมได้มีเซนส์มีลางสังหรณ์ได้ไหมได้ติดขัดติดปัญหาอะไรวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่หรือบนบานศาลกล่าวเอานะคะจะมีโชคลาภเกิดขึ้นเนาะกับหมายเลขหกเก้าค่ะต่อไปค่ะคนราศีกุมค่ะได้ไพ่ของคำว่า Magician เขาบอกคนราศีกุมเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นคาดคะเนอะไรมักไม่เคยพลาดฝันมักเป็นจริงอยู่เสมอๆหรืออยู่ๆก็มีฝันเข้ามาบอกวันนี้เลขนี้เลขนี้นะอ่าขอให้โชคดีค่ะกับหมายเลขสี่เจ็ดค่ะต่อไปค่ะคนราศีมีนได้ไพ่ของคำว่า Empress เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมีนอาจจะอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะถูกหวยรวยเบอร์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีโชคฟุกๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ขอให้โชคดีค่ะกับหมายเลขห้าสามค่ะนะคะหมดไปแล้วค่ะกับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านเนาะขอให้คุณโชคดีมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะอ๋อลืมพูดเรื่องของการเข้า วี ไอ พี ท่านใดอยากจะเข้า วี ไอ พี กับอาจารย์ต่ายเพียงแค่บูชาหินสามเส้นจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายยี่สิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองเอาไปเสี่ยงโชคสามตัวบนนะคะก็เนาะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะทำไมต้องไหมเศรษฐีเพราะความมหัศจรรย์ของไหมเศรษฐีจะมีตัวเลขขึ้นด้วยแล้วก็ไทเกอร์อายค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะและ หยก หินหูหวยนะคะว่าด้วยการเสี่ยงโชคมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชคเลยแล้วก็หินไพไลท์การดูดซับดูดโชคลาภนะคะหรืออันนี้เลยค่ะ หยกน้ำผึ้งนะคะว่าด้วยการเงินที่หมุนเวียนและเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินเพราะมีพี่ปีเสียด้วยเนาะและปีเสียเปลี่ยนสีค่ะจะมีเรื่องของโชคลาภหรืออ่าเวลามันจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนั่นเองนะคะเพียงแค่บูชาหิน สามเส้นนะคะได้ วี พี ของจันต่ายยี่สิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองฟรีค่ะหรือหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรค่ะติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะคะกิ้งกังกิ้งกังกันเข้ามาเนอะขอให้โชคดีมีสุขมีแต่ความร่ำรวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาวันนี้อาจจะแต่ต้อง bye bye ไปก่อนค่ะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะ เอ๊ะรีโมทเป็นไรเนาะ